พลูมาอ้างคุณยาย งามบ่ยายพลู
งามงามงาม
เอ้ยเพิ่นนอนชมพลูเพิ่น
งาม
ก็ยายล่ะเป็นผู้เฮ็ดให้ยายเอาปูนแต้มว่านมันตายมันบ่ตายแหมว่านมันตุยมันบ่ตุย
ปูนแต้มมันก็จังติดตัว มันกลของมัน
เป็นกลยายว่าเป็นกลจ้ะ ผู้ใดก่อนสิปลูกพลูให้เอาปูนแต้มมันอีหยังมันเงามันติดบ่
เออ
ขอต่อมันจังซี่แหม
มอง
นี่หม่องขอต่อหม่องสิยัดลงดินแหมพี่น้อง
เออนั่นล่ะนั่นล่ะ
ให้เอาปูนแต้มก่อนมันสิเย็นแม่นบ่
มันสิเย็น
เป็นเคล็ดลับค่ะ มันจะเย็นจ้ะพี่น้อง มันจะเย็นเย็นแล้วก็ปลูก ก็งามเท้าเคลียร์แล้วนี่ไงเท้าเคลียร์แล้ว ยายบอกว่าให้เอาไม้มาใส่ติ มือใบใหญ่โอ้คือปลูกพลูได้แท้พ่อใหญ่เพ่นไอ้บ่าวเราหันเราปลูกพี่น้องเราปลูกไว้ให้เอาขึ้น
ไว้ถ้าเป็นยา
เป็นยา
ดีทั่วน้อย
เอาขึ้นให้ปู่ให้ย่าเพิ่นเคี่ยว เอาขึ้นยามใดถือเลขเทื่อละ20 บาท <laughs> เพิ่นฟลุกว่าหันเพิ่นก็ได้20 บาทฟลุก สวยบ่จ้าพลูมาฝากพี่น้องจ้ายายเฒ่านอนเบิ่งพลูสวยงามสวยงาม